สวนทศกัณฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักรวยล้นฟ้านะคะ ระหว่างต้นนี้จะเป็นรวยล้นฟ้าไม้ไทยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นรวยล้นฟ้าไม้จีนมาในนามรวยล้นฟ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นแรกนะคะอันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเห็นเป็นกระดูก กระดูกสีขาว กระดูกจะเยอะมากกว่าไม้จีนนะ ของไม้จีนก็กระดูกสีขาวเหมือนกัน แต่ว่าพื้นที่สีแดงเขาจะเยอะกว่านะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นตรงก้านนะ แต่ว่าก้านเขาจะออกสีเขียวเข้มเหมือนกัน แต่ตัวนี้เข้มไม่เยอะนะ ส่วนตรงของไม้จีนก็จะมีสีเขียวเข้มที่เยอะกว่านะ แต่ว่ายอดอ่อนออกมาสีขาวเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าใบยอดใหม่ของรวยล้นฟ้าไม้จีนอันนี้พื้นเขาจะเป็นสีขาวเยอะมากนะ แล้วก็จะมีสีแดงสลับกับสีขาว สีเขียวนิดหน่อยนะ กระจายทั่วทั้งใบแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหลอดใหม่ของรวยล้นฟ้าไม้ไทยนะคะ เขาจะออกกัดมาเป็นสีแดงและกระดูกขาวแบบนี้เลยนะ ถ้าเกิดมาเทียบให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนี่ อ่า เพื่อนๆเห็นไหม ก็คือจะเห็นได้ชัดตรงกระดูกนะคะ ก็คือตรงกระดูก นี่ตรงกระดูกนี่ของ ของไม้ไทยนี่ค่ะ กระดูกจะเยอะ แต่พื้นสีแดงจะมีนิดเดียว แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไม้จีน กระดูก ตรงกระดูกสีขาวเนี่ย จะมีน้อย แต่ว่าพื้นตรงกระดูกบริเวณตรงเนี้ยจะใหญ่นะ แต่ว่าพื้นผิวสีแดงก็จะเยอะนะอันนี้คือตัวรวยล้นฟ้าไม้จีนที่กัดสีเต็มที่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังกัดสีไม่เต็มที่ ลักษณะเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือกระดูกเขาจะเป็นสีเขียวนะ สำหรับต้นนี้ก็จะเป็นรวยล้นฟ้า ไม้จีนที่ยังไม่กัดสีนะคะ กระดกจะเป็นสีเขียว สำหรับเพื่อนๆคนไหนจะไปซื้อต้นบอนสีรวยล้นฟ้านะคะ ก็ลองเอาข้อมูลจากคลิปนี้ไปพิจารณาดูก็ได้นะคะโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ยังไงฝากกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ